ช็อกไปตามๆกันทั้งโลกเลยค่ะ เมื่อวันขึ้นปีใหม่ 1 มกราคม 2024 ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.6 ทางตอนกลางของญี่ปุ่นแรงทีเดียว ความลึกเนี่ยแค่ 10 กิโลเมตร ถือว่าตื้นมากๆนะคะ ได้รับผลกระทบไปกว้างขวางโดยเฉพาะจุดศูนย์กลางก็คือที่อิชิกาวะนั่นเอง บริเวณในมหาสมุทรแปซิฟิกได้รับผลกระทบตามมาแน่นอน เพราะว่าหลังจากแผ่นดินไหวไปแป๊บเดียวเท่านั้น ญี่ปุ่นก็เจอกับสึนามิ ถึงแม้ว่าสึนามิอาจจะคลื่นลูกไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่นัก แต่ก็สร้างความเสียหายค่ะ ล่าสุดผู้เสียชีวิตก็มากขึ้นเรื่อยๆ มีคำถามเกิดขึ้นทันทีว่าทำไมญี่ปุ่นถึงแผ่นดินไหวบ่อยขนาดนี้ คำตอบก็คือเป็นเพราะว่า ประเทศญี่ปุ่นตั้งอยู่บนวงแหวนแห่งไฟนั่นเองหลายคนได้ยินคำนี้บ่อยนะคะ แล้วจริงๆแล้วมันคืออะไร วงแหวนแห่งไฟหน้าตาเป็นยังไง วงแหวนแห่งไฟหรือว่า Ring of Fire ค่ะ อยู่ที่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะคะ ลักษณะถ้ามองแล้วมันจะคล้ายๆกับเกือกม้า อาจจะไม่เหมือนวงแหวนซะทีเดียว รูปร่างจะเหมือนเกือกม้า ทอดยาวไป ความยาวประมาณ 40,000 กิโลเมตร ครอบคลุมไปทั้งหมดเนี่ยที่ลากผ่านไป 31 ประเทศด้วยกัน ใช้คำว่ามันเป็นศูนย์รวมแผ่นดินไหวของโลกเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าข้างใต้มหาสมุทรมันคือแนวภูเขาไฟทั้งหมดเนี่ย 452 ลูก และตามเปอร์เซ็นต์นะคะ 75% ของภูเขาไฟ 452 ลูก เป็นภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่เลย นั่นแปลว่ามันพร้อมที่จะระเบิดพร้อมที่จะปะทุออกมาตลอดเวลา ภูเขาไฟใต้น้ำกระจายตัวอยู่รอบมหาสมุทรแปซิฟิกจริงๆลากมาไกลเลยค่ะ ตั้งแต่อเมริกาใต้แล้วก็เลาะไปตามชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาเหนือ เสร็จแล้วก็ไปผ่านช่องแคบแบริ่ง หลังจากนั้นก็จะผ่านญี่ปุ่นเนี่ยแหละค่ะ ลงมาที่อินโดนีเซียใกล้ๆบ้านเรา แล้วก็ไปสุดที่ฟิจินะคะ หรือว่าที่นิวซีแลนด์ทางอีกซีกโลกหนึ่ง เขาบอกว่า 90% ของแผ่นดินไหวที่เกิดบนโลกใบนี้มาจากวงแหวนแห่งไฟทั้งนั้น Ring of Fire ทั้งนั้นเลยค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยมีภูเขาไฟที่เป็นที่รู้จักกันดีที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ก็คือภูเขาไฟฟูจินะคะ เราไปเที่ยวไปดูวิวกันนั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วเคยปะทุครั้งใหญ่ไปเมื่อ 300 ปีที่แล้วในปี 1707 แต่ทุกวันนี้ยังไม่สงบนะคะ ก็ยังมีคุกรุ่นอยู่ และก็ยังเป็นสาเหตุหลักๆของแผ่นดินไหวหลายๆครั้งต่อๆมาด้วย ส่วนอินโดนีเซียก็จะมีภูเขาไฟเมราปีเพิ่งจะพ่นเถ้าถ่านมาใกล้ๆเราด้วย ฟิลิปปินส์ก็มีพินาตูโบค่ะปะทุครั้งใหญ่ไปในปี 1991 นี่เป็นตัวอย่างชื่อภูเขาไฟดังๆที่เรียงรายอยู่ 452 ลูกที่เราบอกไปในวงแหวนแห่งไฟ วงแหวนแห่งไฟถือเป็นจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวที่คาดเดาไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใดหรือจะรุนแรงแค่ไหนมันบอกไม่ได้จริงๆบางคนเรียกบอกว่ามันเหมือนกล่องสุ่มไหมคะเราไม่รู้เหมือนกันนะวันไหนวันดีคืนดีแล้วแต่โชคชะตาที่ธรรมชาติกำหนดมา แล้ววงแหวนแห่งไฟเกิดขึ้นได้ยังไงจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากขอบแผ่นเปลือกโลกค่ะบนโลกเราเนี่ยจะมีแผ่นเปลือกโลกใหญ่ๆเขาเรียกกันว่าเมเจอร์นะคะมีทั้งหมด7แผ่นด้วยกันก็อเมริกาเหนือแปซิฟิกยูเรเซียแอฟริกาอินเดียออสเตรเลียอเมริกาใต้แล้วก็แอนตาร์กติกนี่คือทั้ง7แผ่นใหญ่ๆที่อยู่กระจายอยู่ทั่วโลก แต่ปัญหาก็คือญี่ปุ่นเป็นอยู่ในช่วงที่เป็นรอยต่อของ4แผ่นประกบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นเปลือกโลกมันมีการสั่นไหวมันมีการเคลื่อนตัวกันเยอะตลอดเวลาค่ะบางทีก็ไปเกยกันเคลื่อนผ่านกันชนกันและการเคลื่อนกันผ่านกันชนกันนี่แหละก็เลยทำให้เกิดเป็นแนวเทือกเขาขึ้นมาลักษณะเป็นแนวคล้ายเกือกม้าที่อยู่ใต้มหาสมุทรแปซิฟิกนั่นเองนะคะ5อันดับของเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเชื่อไหมคะว่าทั้ง5อันดับเนี่ยก็อยู่ในวงแหวนแห่งไฟอันดับที่1เลยเมื่อปี 1960 ความรุนแรง 9.5 เกิดขึ้นที่ชิลีค่ะ อันดับที่2 9.2 ที่阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาในปี 1964 อันดับที่3 9.1 อันนี้คือที่เกาะสุมาตราของอินโดนีเซีย ปี 2004 จำได้ไหมคะความสูญเสียครั้งใหญ่จริงๆสึนามิจากอินโดพัดมาจนถึงบ้านเรา เหตุการณ์นั้นมีผู้เสียชีวิตเนี่ย 230,000 คน อันดับที่ 4 เมื่อปี 1952 ความรุนแรง 9.0 เกิดขึ้นที่รัสเซียและอันดับที่ 5 ไม่นานนี้เองค่ะก็คือที่ญี่ปุ่นในปี 2011 ความรุนแรง 8.9 นั่นก็คือที่ไปกระทบกับโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนั่นเองนะคะนี่คือ 5 อันดับซึ่งล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในวงแหวนแห่งไฟ เชื่อไหมคะใน 1 วันเนี่ยที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยทั่วโลกจะมีแผ่นดินไหวมากถึง 55 ครั้งแต่เบาๆค่ะมันอาจจะไม่เราไม่รู้สึกอะไรเลยไม่สามารถจะวัดอะไรได้ สรุปแล้ว 1 ปีจะมีแผ่นดินไหวทั้งหมด 20,000 ครั้งเบาบ้างหนักบ้าง สลับสับเปลี่ยนกันไป นี่คือจากการที่เขาไปตรวจสอบแล้วก็ดีเทคความสั่นไหวอย่างที่บอกว่าแผ่นเปลือกโลกมันขยับมันเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ หลายคนคงอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าประเทศไทยของเราปลอดภัยหรือเปล่า ไทยเราไม่ได้อยู่ในวงแหวนแห่งไฟนะคะ อย่างแรกเราสบายใจได้ เราอยู่บนเปลือกโลกยูเรเชียค่ะ แล้วก็ศูนย์วิจัยแผ่นดินไหวแห่งชาติของประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการศึกษาเรื่องแผ่นดินไหวอย่างเคร่งครัดเลยทีเดียว เขาบอกเลยว่าฝั่งตะวันออกของไทยหรือว่าอ่าวไทยเนี่ยใช้คำว่ายังเบาใจได้ เนื่องจากเราอยู่ห่างจากญี่ปุ่นเยอะนะคะ ต่อให้แผ่นดินไหวญี่ปุ่นหนักแค่ไหนเนี่ยแต่เราห่างมาตั้ง 4,000-5,000 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นสึนามิกว่าจะมาถึงเรามันต้องเบาแล้วค่ะ เอาใกล้สุดเลยประเทศที่อยู่บนวงแหวนแห่งไฟก็คือฟิลิปปินส์ สมมุติว่าฟิลิปปินส์มีแผ่นดินไหวรุนแรง 9.0 เลยสึนามิใหญ่ แต่กว่าจะเดินทางมาจนถึงอ่าวไทยเนี่ยมันใช้เวลาไปแล้ว 9 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคลื่นมันจะเล็กมาก 20 เซนเองค่ะ เพราะฉะนั้นไม่น่าห่วงฝั่งอ่าวไทยไม่น่าห่วง แต่นักวิจัยบอกเลยว่าฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันนี่แหละค่ะ อันนี้แอบน่ากังวล เพราะว่าระยะห่างมันยังน้อย เรายังห่างจาก Ring of Fire ทางด้านตะวันตกหรือว่าอันดามันเนี่ย 800 ถึง 1,200 กิโลเมตร เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ อย่างที่เคยเกิดมาแล้วเมื่อปี 2004 แผ่นดินไหวที่อินโดนีเซียครั้งรุนแรง ที่สุดแล้วสึนามิมันก็เข้ามาถึงภูเก็ตบ้านเราพังงากระบี่ด้านอันดามันโดนไปทั้งแถบเลยทีเดียวนะคะ จริงๆแล้วสิ่งเดียวที่มนุษย์ทำได้กับเหตุแผ่นดินไหวก็คือไม่ประมาทค่ะ เพราะมันเป็นภัยธรรมชาติอย่างเดียวที่ไม่มีการส่งสัญญาณเตือนแต่อย่างใด เราอาจจะเตรียมรับมือทำทุกวิถีทาง แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆ สิ่งที่ทำได้คือการผ่อนหนักให้เป็นเบา ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวสึนามิ หรือว่าภูเขาไฟระเบิด มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงกันโดยวงแหวนแห่งไฟนั่นเองค่ะ